สวัสดีครับ พ้อกับช่องหนุ่มอีสานChannel คือเก่านะครับ มื้อนี้นะครับ สิพาทุกคนมาขอหวยขอเลขนะครับ จากไอ้ไข่นะครับ โดยการจุดธูปขอหวยนะครับ นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ พี่น้องครับ จุดเทียนก่อนนะครับ ธูปเทียนก่อนนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ครับ พาพี่น้องทุกคนนะครับ มาลุ้นหวยนำกันครับงวดนี้ครับ หลังจากบ่ได้เฮ็ดคลิปขอหวยไปโดนแล้วนะครับเนาะ ครับจุดธูปนะครับ โดยการถ้าเราจะขอหยังจากไอ้ไข่นะครับเราให้จุดธูป3ดอกนะครับ เวลาขอพรนะครับ ขอโชคขอลาภขอหยังก็ตามนะครับธูป3ดอกนะครับ เวลาแก้บนเราค่อยใส่ธูปดอกเดียวนะครับ ครับผมจะพาพี่น้องว่านะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเทโรลาภะลาภาภะวันตุเม สาธุขอให้ไอ้ไข่นะครับ งวดนี้ ขอให้บารมีไอ้ไข่ จงดลบันดาลให้เลขในธูปนี้นะครับ ได้ออกงวดที่ 30 ธันวานี่จะถึงเนี่ยครับ ขอให้ไอ้ไข่บอกถูกตรงๆนะครับ เดี๋ยวจะเอาของเล่นมาถวายเพิ่มอีกนะครับ ไอ้ไข่ครับ พี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วครับ เอาได้ขอพร เอาได้ขอแล้วนะครับ จากนั้นเราจุดธูปเลยครับ ไหม้แล้วนะครับมันนะครับ รอลุ้นเลขไปนำกันนะครับ ซึ่งนี้นะครับ ผมให้บอกพี่น้องก่อนนะครับ ผมได้ไปบูชานะครับ ตะกรุดสแตมป์นะครับ ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ มาจากวัดเจดีย์เลยนะครับ มาจากวัดเจดีย์นะครับ นครศรีธรรมราชเลยนะครับ เป็นรุ่น 3นะครับย้อนพศนะครับ ตะกรุดสแตมป์นะครับ นี่นะครับ ของแท้นะครับ ของแท้ 100% นะครับ ซึ่งตอนที่ไปบูชามานะครับ จะคนหนึ่งนะครับแลกบัตรบูชาได้ชุดหนึ่งนะครับ ซึ่งชุดหนึ่งนะครับ จะมีอยู่3อันนะครับ มีตะกรุดแล้วก็มีอะคริลิก แล้วก็มีผ้ายันต์นะครับก็ชุดหนึ่ง300 บาทนะครับ ตอนบูชาอยู่ในวัดนะครับ300 บาท ก็เลยแบ่งกันนะครับได้มาแบ่งคนละอันนะครับ แบ่งกันไปนะครับ ผมได้ตะกรุดนะครับ อีกคนก็อะคริลิก อีกคนก็ผ้ายันต์นะครับ แบ่งกันไปนะครับ พี่น้องเพราะว่าผ้ายันต์ผมมีแล้วนะครับ ของแท้ 100% เลยครับ ตอนนี้ผมบูชามามี2อันนะครับ เป็นตะกรุดนะครับ กับผ้ายันต์นะครับ ซึ่งผ้ายันต์นี่นะครับ เป็นผ้ายันต์ไอ้ไข่มาจากวัดบึงบาประภาสวัสดิ์นะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ ที่ว่ามือที่เขาย้ายไอ้ไข่นะครับ มาปทุมธานีมือแรกนะครับ ซึ่งผมได้ไปนะครับ ในโบสถ์นะครับ ในคลิปผมมีครับผมถ่ายไว้ด้วยครับ ผมเลยได้บูชาผ้ายันต์มาผืนหนึ่งนะครับ นี่ครับของแท้นะครับ ก็มีแค่ผ้ายันต์กับตะกรุดนะครับ ตะกรุดสแตมป์ของไอ้ไข่นะครับ ตอนนี้ผมก็ลองทันถูกหวยงวดนี้นะครับ อาจจะได้ไปบูชามาเพิ่มอีกนะครับพี่น้องลุ้นนำกันครับ ได้เอาไก่นะครับ ไก่เศรษฐีทองนะครับ กับรวยทองนะครับ มาถวายนะครับ แล้วก็ถวายน้ำแดงนะครับ นี่ครับน้ำแดงใส่แก้วนะครับ ถวายนะครับ ถวายพวงมาลัยนะครับพี่น้องลุ้นหวยตัวเลขไปนำกันครับพี่น้องครับวันที่30นี้นะครับ หวยจะออกนะครับ เบิ่งนำกันนะครับ พี่น้องครับ งวดนี้นะครับ ขอตรงๆเลยนะครับ เด้อไอ้ไข่ ซึ่งได้บูชาของแท้มาแล้วนี่ครับ มีของแท้ ขอตรงๆนะครับงวดนี้ครับ ผมได้ตั้งหิ้งอยู่นี่เลยนะครับ หิ้งถาวรแล้วนะครับเนาะ สูงจากพื้นประมาณ1 เมตรนะครับ เอาครับพี่น้องครับเบิ่งนำกันลุ้นไปนำกันนะครับ งวดนี้ขอให้มาตรงๆนะครับ3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆนะครับ ของวดนี้นะครับ ส่งท้ายปี เก่าปีนี้นะครับต้อนรับปีใหม่เลยนะครับปีหน้า ก็บนไปแล้วนะครับบนว่าสันถูกงวดนี้ก็จะซื้อของเล่นมาเพิ่มอีกนะครับ ของเล่นก็ รถของเล่นของเด็กน้อยผู้ชายนะครับ แล้วก็ชุดทหารนะครับ อันถูกวันนี้เอามาถวายเลยครับตรงๆเลยนะครับ ขอตรงๆนะครับ ธูปนี่ผมก็ได้บูชามาแต่โดนแล้วนะครับมัน พอดีได้เป็นชุดมานะครับก็เลยบ่ได้จุดจักเทียนะครับพี่น้อง นี่เลยก็ได้มาจุดให้พี่น้องเบิ่งลุ้นไปนำกันพี่น้อง ก็ค่อนข้าง ใช้เวลานะครับ ใจเย็นๆนะครับ เริ่มแล้วครับเห็นเลขตัวหนึ่งแล้วนะครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้องครับเริ่มไหม้ไปแล้วครับ ขอตรงๆนะครับเด้อไข่งวดนี้ครับ ขอให้ทุกคนได้ปลดหนี้นะครับ โดยรวมโดยตัวผมด้วยนะครับขอให้ถูกตรงๆที่เถินงวดนี้3ตัวตรงๆนะครับเด้อ เอาพี่น้องทุกคนนะครับมาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งมาลุ้นไปนำกันนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับลุ้นไปนำกันครับ มาแล้วครับกำลังเห็นแล้วพี่น้องเห็นไหมครับ น่าจะ3ตัวนะครับน่าจะ3ตัว ขอเป็นตัวเลขนะครับขอให้ไอ้ไข่ ดลบันดาลให้ ตัวเลขในธูปนี้ไปออกรางวัลงวดที่จะถึงนี้ด้วยเถิด บนไว้แล้วซื้อเสื้อทหารกับของเล่นมาถวายเลยครับขอตรงๆนะครับไอ้ไข่ครับ หลังจากที่บ่ได้เฮ็ดคลิปขอเลขโดนแล้วนะครับเนาะพี่น้อง ก็เลยมาลองขออีกงวดนี้เบิ่งครับ พอดีได้จัดหิ้งจัดหยังให้เข้าที่เข้าทางเรียบร้อยนะครับ ถือถาวรแล้วครับรอบนี้ ก็เลยได้ลองเบิ่งอีกจักงวดครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อครับ วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดมักก็ตามนะครับเด้องวดนี้ผู้ใดมัก เพื่อมีดวงมีโชค มีลาภนำกันนะครับ แฟนคลับทุกคนนะครับ FC ทุกคนแฟนคลับทุกคนนะครับ ลองเบิ่งนะครับ พี่น้องครับลองเบิ่งครับ ให้เป็นแนวทางนะครับ น่าจะ3ตัวอีหลีพี่น้อง3ตัวอีหลีพี่น้อง3ตัว เริ่มเห็นแล้วครับนิดนึงครับ ขอให้งวดนี้ตรงๆตามถูกไปเถอะครับเด้อไอ้ไข่ ให้พี่น้องทุกคนที่ ซื้อตามที่ตามมาเบิ่งนะครับ เอาเลยนะครับงวดนี้จัดเลยนะครับ ผมก็ได้จัดด้วยกันนะครับ3ตัวแน่นอนครับ3ตัว เอารุ่นพี่น้อง ขอให้ตรงๆเด้อไอ้ไข่เอ้ยตรงๆนะครับงวดนี้ ให้ได้หมดหนี้หมดสินทุกคนนะเด้อครับงวดนี้ ขอให้ผู้ข้าได้หมดหนี้หมดสินนะเด้อ3ตัวตรงๆ3ตัวตรงๆไอ้ไข่ มาแล้วครับ เหลือนิดเดียวครับ ตัวเลขค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ พี่น้องครับ รอเบิ่งเลขตัวสุดท้ายนะพี่น้อง ผู้ใดที่รับชมและติดตามช่องหนุ่มอีสานอยู่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเฮ็ดแบบอีสานบ้านเฮาอีกคือเก่านะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็เลยมาขอหวยส่งท้ายปีเบิ่งนะครับ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ถืกเลขงวดนี้ตึมเต็มๆนะครับ ขอตรงๆเลยเด้อไอ้ไข่ ตรงๆเลยนะครับ มาแล้วครับพี่น้อง มันจะเบิดแล้วครับ ไหม้แล้ว เอาพี่น้อง เห็นนำกันนะครับ เบิ่งไกลๆครับ เบิ่งไกลๆ ไหม้หมดแล้วนะครับ ตัวเลขข้างบนนี่ชัดเจนนะครับ ถ้าข้างล่างนี่ก็จั่งเลข 0 กับเลข 9 นี่แหละครับ 739 กับ 730 นะครับ เหมือนกับเลข 9 อะ 739 นะ เพราะว่าเลขข้างล่างมันเหมือนงอๆขึ้นมาอยู่นะครับพี่น้อง งอนิดนึงเนี่ย เอาพี่น้องครับ เอาไปเสี่ยงโชคกันเบิ่งเด้อครับเด้อ งวดที่มานี่ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีทุกคนนะครับเด้อ ขอขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะครับ ขอขอบคุณ สวัสดีครับ